โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ทำไมมึงถึงได้ซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยฮะ อ้า
หนูขอโทษนะคะพี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
นี่เธอทำอะไรก็รู้จักระวังหน่อยสิเห็นไหมว่ามันลวกแขนแฟนฉันหมดแล้วเนี่ยหรือว่าจะให้ฉันโทรแจ้งความ
เอออย่าโทรเลยนะคะคือหนูไม่ตั้งใจจริงๆอ่ะพี่อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ถ้าเธอไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็งั้นเธอก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลมาให้สิ
เออแล้วหนูต้อง ต้องจ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
เธอก็ลองใช้สมองคิดดูสิแขนแฟนฉันแดงขนาดเนี้ยอย่างน้อยก็ต้องหมื่นหนึ่ง
หมื่นนึง เงินเยอะขนาดนั้นอ่ะหนูหาให้ไม่ทันหรอกค่ะ
ไม่รู้แหละถ้าวันนี้เธอไม่จ่ายนะฉันโทรแจ้งตำรวจแน่
เอออย่าโทรเลยนะคะเดี๋ยวหนูพยายามหามาให้ค่ะหนูขอโทษจริงๆค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่ซิน
อ้าวว่าไงพัดมีอะไรหรือเปล่า
หนูทำน้ำซุปหกใส่ลูกค้าหนูควรจะทำยังไงดีอ่ะ
แล้วลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็คงไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะเพราะว่าน้ำซุปมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอะ แต่ว่าเขาให้หนูจ่ายค่าเสียหายหมื่นหนึ่งอะค่ะถ้าหนูไม่มีจ่ายอะเขาจะโทรแจ้งตำรวจมาจับหนูอะค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะพัดเดี๋ยวตอนนี้พัดเล่นตามน้ำไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่รีบกลับไป
ค่ะค่ะ
นี่หล่อนมัวทำอะไรอยู่เนี่ยเร็วๆหน่อยสิ
เออพี่คะหนูมีเงินอยู่แค่นี้เองอะค่ะ
แค่นี้มันจะไม่พออะไรแค่ค่าผ้าพันแผลจะพอจ่ายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไปเอามาอีกหรือว่าจะให้พวกเราพังร้านเธอก่อน
เอออย่านะคะหนูยังพอมีเงินเก็บในธนาคารอยู่บ้างอะเดี๋ยวหนูรีบไปกดมาให้นะคะ
นี่พวกเราไม่มีเวลามานั่งรอเธอหรอกนะ
นั่นสิมึงดูแขนกูแดงหมดแล้วเนี่ย
ใช่ฉันต้องรีบพาแฟนฉันไปโรงพยาบาลงั้นเอาอย่างนี้ถ้าเธอไม่มีเงินแล้วก็เธอก็เอาโทรศัพท์กับแหวนมาชดใช้แทนสิ
เออแต่ว่า
เร็วๆสิเออเอออาอาอยู่นั่นแหละ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นพี่สาวของเขาเองหรือจะพูดง่ายๆฉันก็เป็นเจ้าของร้านนี้อีกคนไง
อ๋อเหรอก็ดีเลยงั้นเธอก็จ่ายมา
ไหนเล่ามาหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็น้องสาวคุณน่ะสิซุ่มซ่ามทำน้ำซุปหกใส่แขนผมเห็นไหมว่าแดงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ฉันก็ต้องพาแฟนฉันไปโรงพยาบาลแต่การไปโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินไงพวกคุณก็ต้องรับผิดชอบถูกไหม
ไหนขอดูหน่อยสิ
โอ้ยเบาๆหน่อยสิมันแสบอะรู้ไหม
นี่พวกคุณคิดว่าฉันโง่หรือไงฮะร้านฉันเองก็มีกล้องวงจรปิดอย่ะ เดี๋ยวก่อนสิจะรีบไปไหนนั่งลงก่อน คุณทำแบบนี้ร้านฉันก็เสียหายหมด งั้นเอางี้แล้วกันพวกคุณก็ชดใช้มาให้ฉันหมื่นหนึ่งแล้วกัน
หมื่นหนึ่งฉันไม่มีขนาดนั้นหรอก
ถ้าไม่ชดใช้อ่ะฉันจะแจ้งความเอาผิดพวกคุณ
เออ ตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะฉันไม่มีหรอก
ไม่ยากนี่ก็นาฬิกากับโทรศัพท์ของพวกคุณไง